แบ่งไปให้เพื่อนๆอีกส่วนหนึ่งแล้วนะนี่เหลืออยู่ในบ้าน คอมเมนต์เพื่อนๆเดี๋ยวจะทยอยตอบให้นะคะ ตอนนี้เหนื่อยมากๆเลยไม่มีแรงจะพูดแล้ว มันเหนื่อยจริงๆค่ะทำค้าก็มาถาม เห็นลูกค้าอยากกินก็อยากทำให้กิน มาค่ะกินข้าวด้วยกันเด้อ ลงมือค่ะเพื่อนๆดูลาบปลาดุกดิว่าอร่อยไหม น่ากินอยู่นะคะเขาทำน่ากินสุขภาพตอนนี้แย่มากเลย นี่กิน <laughs> แห้งเหี่ยวเลย แห้งเหี่ยวเหมือนคนกินเลยค่ะ อันนี้ก็กล้วยนาคเพื่อนๆกินเป็นไหมคะ บ้านนี้ไม่มีใครชอบกล้วยแต่ก็ซื้อกล้วยมาไหว้ไม่รู้จะเอาอะไรไหว้ส้มก็ไหว้แล้วไม่มีใครกินก็เหี่ยว ตลอดเลย ย่าบอกว่าทำคลิปใหม่หน่อย ทำแต่คลิปกินข้าวเดี๋ยวก็กินข้าวเดี๋ยวก็กินข้าวก็บอกโอ้ยย่าหนูก็ไม่รู้จะเอาคลิปอะไรมาลงให้ดูกินด้วยกันค่ะเพื่อนๆลาบปลาดุกแบบลาบแบบแห้งๆอะ ซื้อมาจากร้านเพื่อนกัน มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆมา มาค่ะกินข้าวด้วยกันเด้อ ลงมือค่ะเพื่อนๆดูลาบปลาดุกดิว่าอร่อยไหม น่ากินอยู่นะคะเขาทำน่ากินดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะ มาค่ะมา มากินข้าวด้วยกันค่ะ อันนี้ไข่ลูกเขย น่ากินไหมคะ อันนี้ไม่ให้ลูกสาวกินดีกว่าเราเราจะกินดีหรือเปล่าหรือว่าเราจะงานคนเดียวเนี่ยมันล้า ไม่ทำก็ไม่ได้ลูก เพื่อนๆกินกันหรือยังคะมากินด้วยกันค่ะ ตลอดเลย ย่าบอกว่าทำคลิปใหม่หน่อย ทำแต่คลิปกินข้าวเดี๋ยวก็กินข้าวเดี๋ยวก็กินข้าวก็บอกโอ้ยย่าหนูก็ไม่รู้จะเอาคลิปอะไรมาลงให้ดู เพื่อนๆกินกันหรือยังคะมากินด้วยกันค่ะ ตลอดเลย ย่าบอกว่าทำคลิปใหม่หน่อย ทำแต่คลิปกินข้าวเดี๋ยวก็กินข้าวเดี๋ยวก็กินข้าวก็บอกโอ้ยย่าหนูก็ไม่รู้จะเอาคลิปอะไรมาลงให้ดูมากินข้าวด้วยกันค่ะ อันนี้ไข่ลูกเขย น่ากินไหมคะ อันนี้ไม่ให้ลูกสาวกินดีกว่าเราเราจะกินดีหรือเปล่าหรือว่าเราจะอันนี้ก็กล้วยนาคเพื่อนๆกินเป็นไหมคะ บ้านนี้ไม่มีใครชอบกล้วยแต่ก็ซื้อกล้วยมาไหว้ไม่รู้จะเอาอะไรไหว้ส้มก็ไหว้แล้วไม่มีใครกินก็เหี่ยว พูดคนเดียวบอก <laughs> ย่าบอกให้เต้นให้ร้องเพลงออกคลิป มากินข้าวด้วยกันค่ะ อันนี้ไข่ลูกเขย น่ากินไหมคะ อันนี้ไม่ให้ลูกสาวกินดีกว่าเราเราจะกินดีหรือเปล่าหรือว่าเราจะ ซื้อกึ่นมาด้วยไม้หนึ่งเมื่อเช้าไม่รู้จะกินลงหรือเปล่า เหนื่อยเหนื่อยแล้วกินข้าวไม่ค่อยลง เออแย่ค่ะ กล้วยเล็บมือนางเหี่ยวคาจานแล้วไม่มีใครกิน กลัวเพื่อนๆนอนหลับไม่กล้าร้องให้ฟัง โอเคคลิปนี้แค่นี้นะคะบ๊ายบาย บัดแกะ แกะดีกว่าเผื่อมันเผื่อมันกินได้นะ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆมาขอเก็บเวลาหน่อยนะคะขอเก็บ กล้วยเล็บมือนางเหี่ยวคาจานแล้วไม่มีใครกิน คลิปหน่อยนึง ทำเป็นคลิปยาวหน่อยนึงค่ะเพราะว่าไม่มีไม่มีเวลาไลฟ์สดเลยตอนนี้งานเยอะมาก เหนื่อยค่ะงานรัดตัว มีแต่คลิปกินข้าวเนาะ เรียกกันกินข้าว มีแต่คลิปกินข้าวเนาะ เรียกกันกินข้าว มาค่ะมา ค้าก็มาถาม เห็นลูกค้าอยากกินก็อยากทำให้กิน งานคนเดียวเนี่ยมันล้า ไม่ทำก็ไม่ได้ลูก แบ่งไปให้เพื่อนๆอีกส่วนหนึ่งแล้วนะนี่เหลืออยู่ในบ้าน เพื่อนๆกินกันหรือยังคะมากินด้วยกันค่ะ สุขภาพตอนนี้แย่มากเลย นี่กิน <laughs> แห้งเหี่ยวเลย แห้งเหี่ยวเหมือนคนกินเลยค่ะ คลิปหน่อยนึง ทำเป็นคลิปยาวหน่อยนึงค่ะเพราะว่าไม่มีไม่มีเวลาไลฟ์สดเลยตอนนี้งานเยอะมาก เหนื่อยค่ะงานรัดตัว มีแต่คลิปกินข้าวเนาะ เรียกกันกินข้าวตลอดเลย ย่าบอกว่าทำคลิปใหม่หน่อย ทำแต่คลิปกินข้าวเดี๋ยวก็กินข้าวเดี๋ยวก็กินข้าวก็บอกโอ้ยย่าหนูก็ไม่รู้จะเอาคลิปอะไรมาลงให้ดูเลย เห็นไหมคะ ลาบปลาดุกแล้วก็ไข่ลูกเขยแซ่บๆค่ะมากินด้วยกันนะคะ หน้าบวมตาบวมยังไงไม่รู้ลูกค้าก็มาถาม เห็นลูกค้าอยากกินก็อยากทำให้กิน ดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เพื่อนๆกินกันหรือยังคะมากินด้วยกันค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ อันนี้ไข่ลูกเขย น่ากินไหมคะ อันนี้ไม่ให้ลูกสาวกินดีกว่าเราเราจะกินดีหรือเปล่าหรือว่าเราจะ มาค่ะกินข้าวด้วยกันเด้อ ลงมือค่ะเพื่อนๆดูลาบปลาดุกดิว่าอร่อยไหม น่ากินอยู่นะคะเขาทำน่ากินพูดคนเดียวบอก <laughs> ย่าบอกให้เต้นให้ร้องเพลงออกคลิป แบ่งไปให้เพื่อนๆอีกส่วนหนึ่งแล้วนะนี่เหลืออยู่ในบ้าน <laughs> มีแต่คลิปกินข้าวเนาะ เรียกกันกินข้าวกลัวเพื่อนๆนอนหลับไม่กล้าร้องให้ฟัง โอเคคลิปนี้แค่นี้นะคะบ๊ายบาย มีแต่คลิปกินข้าวเนาะ เรียกกันกินข้าวเนาะ ย่าบอกให้เต้นมั่ง <laughs> แค่นี้เขาก็ว่าหนูเป็นบ้าแล้วย่านั่งคุยคนเดียวกินด้วยกันค่ะเพื่อนๆลาบปลาดุกแบบลาบแบบแห้งๆอะ ซื้อมาจากร้านเพื่อนกัน มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆมาค้าก็มาถาม เห็นลูกค้าอยากกินก็อยากทำให้กิน ค้าก็มาถาม เห็นลูกค้าอยากกินก็อยากทำให้กิน อันนี้ก็กล้วยนาคเพื่อนๆกินเป็นไหมคะ บ้านนี้ไม่มีใครชอบกล้วยแต่ก็ซื้อกล้วยมาไหว้ไม่รู้จะเอาอะไรไหว้ส้มก็ไหว้แล้วไม่มีใครกินก็เหี่ยว มาค่ะมา แบ่งไปให้เพื่อนๆอีกส่วนหนึ่งแล้วนะนี่เหลืออยู่ในบ้าน ดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ แกะ แกะดีกว่า เผื่อมัน เผื่อมันกินได้นะ มากินด้วยกันนะคะ เพื่อนๆ มาขอเก็บเวลาหน่อยนะคะ ขอเก็บ มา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  ซื้อกลิ่นมาด้วยไม้หนึ่งเมื่อเช้าไม่รู้จะกินลงหรือเปล่า เหนื่อย เหนื่อยแล้วกินข้าวไม่ค่อยลง เออแย่ทำงานคนเดียวเนี่ยมันล้า ไม่ทำก็ไม่ได้ลูกเดียว เห็นไหมคะ ลาบปลาดุกแล้วก็ไข่ลูกเขยแซ่บๆค่ะมากินด้วยกันนะคะ หน้าบวมตาบวมยังไงไม่รู้ของสุขภาพตอนนี้แย่มากเลย นี่กิน <laughs> แห้งเหี่ยวเลย แห้งเหี่ยวเหมือนคนกินเลยค่ะ ดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปหน่อยนึง ทำเป็นคลิปยาวหน่อยนึงค่ะ